อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 2.8 นะคะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 1 บทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 34 และ 35 ค่ะ มาดูกันในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาให้เราเติมเลขโดด ที่ทำให้คำตอบเป็นจริงนะคะ มาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ 35,917 บวกกับจำนวนใดสักจำนวนหนึ่งแล้วได้ 84,513 นะคะ ทีนี้ 7 บวกอะไรให้ได้ 3 ซึ่งสังเกตว่าคำตอบมันเหมือนจะลดลงใช่ไหมคะ แต่การบวกเนี่ยคำตอบเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น เลขที่ต้องเติมเนี่ยต้องเป็นเลขที่บวกกับ 7 แล้วได้เลขที่ลงท้ายด้วย 3 นั่นก็คือเป็นเลข 6 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 7 บวก 6 ได้ 13 ใช่ไหมคะ 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักถัดไปใช่ไหมคะ ทีนี้ 1 บวกทด 1 ได้ 2 แหละ แต่ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเลข 1 ก็แปลว่าต้องบวกกับเลขอะไรก็แล้วแต่ที่พอบวกกันแล้วจะลงท้ายด้วย 1 2 บวกกับ 9 นั่นเอง เพราะว่า 2 บวก 9 ได้ 11 ใช่ไหมคะ 11 ใส่ 1 แล้วทด 1 9 บวก 1 ได้ 10 ละใช่ไหมคะ แล้ว 10 บวกอะไรล่ะถึงจะลงท้ายด้วย 5 ก็ต้องบวก 5 ใช่ไหมคะ 10 บวก 5 กลายเป็น 15 พอเป็น 15 ปุ๊บ เราก็จะใส่ 5 ทด 1 ค่ะ 5 บวกทด 1 ได้ 6 ทีนี้ก็ต้องดูว่า 6 เนี่ยบวกกับอะไรแล้วลงท้ายด้วย 4 ก็คือ 6 บวกกับ 8 ได้ 14 ใช่ไหมคะ 14 ใส่ 4 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 แล้ว 4 บวกอะไรล่ะถึงได้ 8 ก็คือบวก 4 นั่นเองค่ะ ลักษณะการคิดก็จะประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ อันนี้เป็นโจทย์การลบนะคะ ทีนี้ โจทย์การลบเนี่ย เราจะคิดทีละตัวเหมือนเดิมก็ได้ หรือใครจะใช้แบบวิธีที่เราเคยทำมา ก็คือหาตัวตั้งใช่ไหมคะ การหาตัวตั้งเนี่ยเราทำได้จากการนำตัวลบไปบวกกับผลลัพธ์ใช่ไหมคะ8บวก8ได้16ใช่ไหมนี่ก็ต้องเป็นเลข6ใช่ไหมคะ ใส่6ทด1ใช่ไหม3บวก3ได้6ทด1เป็นอะไรคะ เป็น7นั่นเอง0บวก2ได้2นั่นเองค่ะ ต่อไป6บวก7ได้13ใส่3ทด1 1บวก6ได้7บวกทดอีก1ได้8 นี่ก็เป็นข้อที่2นะคะ เพราะว่า เขาเว้นมาทุกตัวเราใช้วิธีนี้ได้ ต่อไปไปดูข้อที่3จะใช้วิธีเดิมได้หรือไม่นะคะ อันนี้เว้นเป็นบางตัวก็ต้องมาตามหาตัวเลขใช่ไหมว่าอะไรบวกกับ6แล้วจะได้7ก็คือ1นั่นเอง แล้ว2บวกอะไรถึงได้6ก็คือ2บวก4 5บวก0ได้5 3บวก5ได้8 2บวกอะไรได้4ก็คือบวก2นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ อันนี้เป็นโจทย์การลบนะคะอะไรที่ลบกับ6แล้วเหลือ3ก็คือ9อะไรที่5ไปลบอะไรแล้วได้4ก็คือลบ1 8ลบ2เหลือ6 4ลบอะไรแล้วได้4ก็คือลบ0นั่นเอง อะไรที่ลบ1แล้วได้3ก็คือ4นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ9บวกอะไรแล้วลงท้ายด้วย1ก็คือบวก2ค่ะ เพราะว่า9บวก2ได้11ใส่1ทด1 6บวก1เป็น7แล้ว7บวกอะไรถึงลงท้ายด้วย4ล่ะ ก็ต้องบวก7ใช่ไหมคะ7บวก7ได้14ใส่4ทด1 4บวก3ได้7บวกทด1ได้8 6บวกอะไรแล้วได้6ก็คือบวก0นั่นเอง3บวก8ได้11อันนี้มี1มาให้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ6ลบ5เหลือ1อะไรที่ลบกับ7แล้วเหลือ3ก็ต้องเป็น10ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่สามารถเขียน10ลงไปในช่องเดียวได้เราก็เขียน0ค่ะ แล้ว10มาจากไหนล่ะ10มาจากการกระจายเลขจากเลขข้างหน้ามานะคะก็คือการยืมนั่นเองตรงนี้เป็น10นะคะ9ถูกให้ยืมไปก็จะเหลือ8เนาะ10ลบ7ก็เหลือ3แล้ว8ลบอะไรถึงจะเหลือ4ล่ะก็คือลบ4นั่นเอง ทีนี้1ลบอะไรถึงจะเหลือ0ก็คือลบ1นั่นเอง อะไรแล้วลบ6อะไรที่ลบ6แล้วเหลือ7ทีนี้ ก็ต้องเป็นเลขที่มากกว่า6ใช่ไหมคะ เลขที่เติมก็ต้องเป็นเลข3และเลข3มันลบ6และเหลือ7ได้ยังไงล่ะก็คือมันกระจายจาก6มา3ก็กลายเป็น13ใช่ไหมคะ13ลบ6ก็เหลือ7 6ก็จะเหลือ5 5ลบอะไรถึงเหลือ3ก็คือลบ2นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 8 บวก 5 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 3 เป็น 4 แล้ว 4 บวกอะไรถึงจะได้ 0 ก็ต้องบวก 6 ใช่ไหม 4 บวก 6 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 แล้ว 6 บวกอะไรถึงลงท้ายด้วย 5 ล่ะ ก็ต้องบวก 9 บวก 9 แล้วได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 3 บวก 2 ได้ 6 บวกทด 1ไม่ใช่ 3 บวก 2 ได้ 5 บวกทด 1 ได้ 6 นะคะ อะไรที่บวกกับ 4 แล้วได้ 1 ก็ต้องเป็นเลข 7 นั่นเอง เพราะว่า 7 บวก 4 แล้วได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวกอะไรถึงได้ 5 ก็คือบวก 3 นั่นเองค่ะ 7 บวก 2 ได้ 9 ค่ะ เลขที่เติมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ อะไรที่ลบกับ 9 เราได้ 2 ก็คือ 11 ใช่ไหมคะ แต่เราไม่สามารถเติม 11 ได้ เราก็เติมเลข 1 แล้ว 1 เนี่ยไปยืม 6 มา 1 ก็กลายเป็น 11 6 ก็เหลือ 5 5 ลบอะไรถึงเหลือ 0 ก็คือลบ 5 นั่นเอง 4 ลบ 2 เหลือ 2 7 ลบอะไรแล้วเหลือ 0 ก็คือลบ 7 นั่นเอง 0 ลบอะไรแล้วเหลือ 3 0 ลบ 7 แล้วเหลือ 3 นั่นเป็นเพราะว่า 0 มันไปยืม 2 มาใช่ไหม 2 เหลือ 1 0 เป็น 10 10 ลบ 7 เหลือ 3 แต่ว่า 1 มันลบ 7 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เลยไปยืม 6 มา 6 เหลือ 5 1 เป็น 11 11 ลบอะไรแล้วเหลือ 7 ก็คือลบ 4 นั่นเอง 5 ลบ 8 ไม่ได้ 5 เลยไปยืมเลขถัดไป ซึ่งเลขถัดไปเนี่ยต้องเป็นเลขที่พอถูกยืมแล้ว ตัวเองลบกับ 1 เราต้องเหลือ 1ทีนี้อะไรที่ลบกับ 1 แล้วเหลือ 1 ล่ะ ก็คือ 2 ใช่ไหม แต่ 2 เนี่ย ตัวเนี้ยมันเขียนหลังจากที่ถูก 5 ยืมไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่มันจะเป็นเลข 2 มันก็คือเป็นเลข 3 นั่นเอง 15 ลบ 8 เหลือ 7 2 ลบ 1 จึงเหลือ 1 อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วในหน้าที่ 34 ต่อไปไปดูในหน้าที่ 35 กันเลยค่ะ หน้าที่ 35 นี้นะคะ เขาก็จะให้เราเติมเลข เป็นเลขโดดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แทนตัวอักษรในช่องสี่เหลี่ยมโดยอักษรเดียวกัน ต้องแทนด้วยเลขโดดเดียวกัน อักษรต่างกันแทนด้วยเลขโดดที่ต่างกัน ทีนี้ คำตอบในบางข้อก็อาจจะมีหลากหลาย แต่บางข้อก็อาจจะมีคำตอบเดียวนะคะ มาดูกันข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ อะไรที่บวกกับ 6 แล้วได้ 1 เราจะให้ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 5 ใช่ไหมเป็น 5 แล้วก็ทด 1 ออ่างนี้ก็ต้องเป็นเลขเดียวกับออ่างตัวหลังก็ต้องเป็น 5 ใช่ไหมคะ ตรงนี้มอมาให้เป็น 0 นี้เป็น 6 นะคะ ลอลิง เนื่องจากมอมาตรงนี้เป็น 0 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 0 เพราะฉะนั้น เลขที่ต้องแทนตรงเนี้ย มันก็ต้องเป็นอะไรที่บวกกันและลงท้ายด้วย 0 ใช่ไหม ลอลิงเป็น 9 สอเสือเป็น 1 9 บวก 1 ได้ 10ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาดีกว่าจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 เขาบอกว่าข้อนี้จริงๆแล้วมันมีหลายคำตอบเนาะถ้าเราแทน r ด้วย 0 ล่ะ 5 ลบ 0 ก็ต้องเหลือ 5 ใช่ไหมตัว e เป็นเลข 5ต่อไปตัว v ตัว v แล้วแต่เราเลยจะให้เป็นอะไรก็ได้ ให้เป็น เลข 9 ก็ได้ไหมเป็น 9 9 ลบ 6 เหลืออะไร เหลือ 3 n เป็น 3 แล้วนะต่อไป i กับ o ก็ต้องเป็นเลข 2 ตัวที่ลบกันแล้วเหลือ 4 แล้วเลขก็ต้องไม่ซ้ำกับพวกนี้ด้วยเนาะ อะไรที่ลบกันแล้วเหลือ 4 ล่ะ ก็ต้องเป็น 8 กับ 4 ใช่ไหมI เป็น 8 O เป็น 4ทีนี้ F ก็ต้องเป็นเลขเหมือนกันที่ลบกันแล้วได้ 0 แล้วก็ต้องไม่ซ้ำกับเลขพวกนี้ด้วย F เราอาจจะให้เป็น เลข 7 ก็ได้นะคะ ลบกันแล้วก็ได้ 0 ก็ประมาณนี้ข้อนี้มีมากมายหลายคำตอบนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเลือก คำตอบไหนก็ได้เนาะแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ต่อไปข้อที่ 3อะไรที่เป็นเลขเดียวกันบวกกันแล้วได้ 4 เนาะเพราะเป็นอักษร B ก็ต้องเป็นเลข 2 นั่นเอง และอะไรล่ะที่ อะไรที่บวกกับ 7 แล้วได้ A ทีนี้ ถ้าเราให้ A เป็นเลข 4 ล่ะ C ก็ต้องเป็นอะไรที่บวกกับ 7 แล้วได้ 4 ใช่ไหมก็ต้องเป็น 7 7บวก 7 ได้ 14 ก็ทด 1 ในหลักถัดไป ต่อไป B ตรงนี้เราให้เป็นเลข 2 เนาะเราก็เติมเลข 2 ลงไป แต่ว่า D เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเป็นเลขอะไร D เราอาจจะเป็นเลข 8 ก็ได้อะ เพราะว่า C อ่ะมันเป็นเลข7ใช่ไหมล่ะ เติมไว้ก่อน C เลข7ทีนี้8บวก2ได้10บวก1เป็น11ใส่1ทด1 A เราให้เป็นเลข4 B เป็นเลข2 4บวก2บวก1ก็เป็น7ในการเติมตัวเลขนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะเติม อยากจะเติมอะไรก็ได้ เราเติมเนี่ยเราก็ต้องให้สอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยนะคะ คือเติมออกมาแล้วมันความตอบมันถูกต้องและสมเหตุสมผลนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วในแบบฝึกหัดที่ 2.8 เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ